คิว
ขอฟี
คอฟี่
ขอฟี
เอกเอกเอกเช้าแล้วจ้า
ตีตีตีขอฟี
เช้าแล้ว ตืด เอ้ยหรือ ไปเปิดไฟก่อนดีกว่า
ขอฟี
นี่ตื่นกันได้แล้ว
เฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ไปอาบน้ำไป
เฮ้ย
นี่อาบน้ำ
มีหมา
เฮ้ยหมา กัดอาบเอาอาบก่อนแล้วกันนะ นี่กระจังอาบก่อน เสื้อผ้าพี่กองไว้กับพื้นนะใครจะใส่ก็ใส่เลยเดี๋ยวพี่ไปเลือกชุดก่อน วันนี้ใส่ชุดไหนดีโน วันนี้เอาตังไปหนึ่งสองก้อนแล้วกัน วันนี้เราจะไปซื้อ เอ๊ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยดีกว่าขี้เกียจอาบน้ำ <laughs>
เมื่อกี้ใครพูดว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าขี้เกียจอาบน้ำ
เออเดี๋ยวรูปไปด้วย อ๋อไม่มีไม่มี เสร็จแล้ว
นี่บีบีน้ำอุ่นกำลังใช้ได้เลย
หรอ
เออ
นี่การ์ดอ่ำเร็วๆล่ะ
โอเค อาบเสร็จแล้ว
ใส่เสื้อผ้าเลยนะ
อือหือ
หรือจะแก้ผ้าไป นี่ก็จี้ไปอาบน้ำ
ได้เลย
ได้เลย ใส่สีชมพู เป็นผู้ชายเบลๆ ใส่ผงฟักฟอกลงไป โอ้อาบน้ำเสร็จแล้ว
อาบน้ำไวจังเลยก๊อตจี
โอ้ไม่มีอะไรแค่อาบไวนิดเดียวไม่เห็นเป็นไรเลย
ยังนายยังไม่ได้แปรงฟันเลย
เออเธอก็ยังไม่ได้แปรงฟันเหมือนกันนั่นแหละ ไปกัน เฮ้ย ไปกันไปสวนน้ำกัน
โอ้ว้าว
โอ้ยถึงแล้ว
ว้าว
เธอเข้าไปเลือกชุดกันก่อนเลยเดี๋ยวฉัน
ฉันขอ
ว้าวฉันจะเอาเรนโบว์
ฉันขอแว่น
ขอฝากของด้วยค่ะนี่ค่ะตังขอบคุณค่ะ
ฉัน ฉันขอแว่นตาสีเขียวนะ
ได้
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
ฝากของด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ มันมันอยู่ตรงนี้
เข้าไปเปลี่ยนชุดกันข้างในนะเดี๋ยวพี่รอเปลี่ยนชุดได้เสร็จเร็วๆล่ะ เลือกชุดกันเข้าไปนะ
เอาชุดนี้แหละ ฉันเจอฉันเห็นชุดของฉันแล้วนี่ไง
นี่เหรอ
ใช่ พวกตอนว่ายน้ำอ่ะใช้ฉันใส่แต่กางเกงอ่ะ
อุ้ยหมา เสร็จกันแล้วใช่ไหม
อือหือ
ใช่
เดี๋ยวฉันต้องไปเอาแว่นตาว่ายน้ำ
พี่
อุ้ย
ด้วย
พี่ นี่พี่
อะไรหรอ
พี่ลืมเอาหมวก
เดี๋ยวฉันไปหยิบแว่นตาว่ายน้ำก่อนนะ
หมวก ฉันออกอ่ะ
โอเค ไหว
พี่ พี่ พี่ลืมเอาหมวกออก
กัด
พี่ พี่ลืมเอาหมวกออก พี่พี่ลืมเอาหมวก
เออรู้แล้วนะ เอาหมวกออกเองสิ
ก็ได้นี่ไงเอาหมวกออกแล้ว
เดี๋ยวพี่เอาไปไว้ตรงที่นั่งของพี่ก่อนนะ
เดี๋ยวพี่จองตรงไหนอ่ะ
นี่ไง ใส่แว่นด้วย นี่มา มาเอาแว่น
ฉันจะเอาอันนี้
นี่
นี่ก็ที่ฉันเจอของเหมาะกับนายด้วยนี่ไง
โอ้ ปาไปกัน รอพี่ด้วยล่ะ
วิ
โอ้ยเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าบ้างแล้ว อุ้ย ตกน้ำหมา บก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 โอเคแล้ว เอา
อ้าวบีนายเลือกจุดนั้นเหรอ
ใช่ พี่เลือกชุดนี้ มาพี่จะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ทำไมช่วงนี้ยิ่งมีคนชอบเขียวเยอะจังเลย
ไม่รู้สิ กระโดดแล้วนะ ตุ้ม
ชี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 
ตุ้ม โอ้ย
ฉันฉันไปโดดน้ำดีกว่า
เฮ้ย กระจางวางอันนั้นด้วยสิ ลงแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
ดีวัน
ตุ้ ม
โอ้ย
ดีวันนี้วันอะไรอ่ะ
อ่ะ เจ็บ
ตุ้ม เฮ้ยเธอ เหมือนฉันเคยเห็นเธอที่โรงเรียนด้วยนะ
เหรอ
ฉันไงจะไม่ได้หรอ
อ๋อจำได้
อลิสไง
ทำไมในชื่อคุ้นๆจังเลย
ก็เราเป็นเพื่อนที่นั่งอยู่ใกล้ๆเธอไง
รู้ไงแต่ว่าชื่อมันคุ้นๆตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนเหรอ
ชื่อมันคุ้นๆตรงเหมือนน้องเพื่อนเพื่อนข้างบ้านฉันอะ
อ้าวเหรอ
เออ
เออไม่เป็นไรหรอกมันฉันชื่อนี้แหละพ่อพ่อแม่ฉันเป็นคนตั้งให้ นี่อลิสคุยกับใครอยู่น่ะ อ๋อ เพื่อนหนูเองพี่
หวัดดี
สวัสดี พี่ไปก่อนนะ พี่จะไปกินแตงโม
โอ้โห
มีแตงโมไหมน้อง
นะแตงโม
อืม ไม่มีแตงโม เอานี้ก็ได้ ฉันมีน้องอีกสองคนด้วยนะ
เหรอ
อยู่ตรงนี้ไง
ไหนอ่ะ
ชื่อว่า ชื่อว่าจอห์นกับ จอห์นดี้
โอ้โอ้
ชื่อแปลกๆฮะ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เธอเล่นกับฉันไหมล่ะ
เอาสิ งั้นแข่งว่ายน้ำกัน
ได้ ก็จีออกไปหน่อย โอเค โอเค
เดี๋ยวฉันกดเวลาก่อนนะ
อยู่ตรงนี้ เฮ้ย อย่าเพิ่ง เดี๋ยว เราต้องเริ่มใหม่ก่อนสิ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสามเฮ้ย รอฉันด้วย
เฮ้ย
ฉันไปก่อนแล้ว
ฉันชนะแล้ว
โห เธอ ไปหยุดเวลาก่อน ไปกินไอติมกัน
เออ
เห็น ฉันเห็นว่าพี่เธอเอาไอติมมากินด้วย นี่อะ เอาไป การ์ดกินในน้ำไม่ได้นะ ฉันขอเรนโบว์ ใช่หรือเปล่าเนี่ย
งั้นฉันกินงั้นฉัน
อ้าไอติมตก
ช่างมันเถอะ
กินได้เนาะ
อืมอืม
ยำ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 
ถอดหมวกก่อนดีกว่า
ยำหมดแล้ว ไปดำน้ำกัน
อืม
ดำน้ำยังไงนี่ ฉันจะ
นายก็ไปหยิบแว่นตาว่ายน้ำมาก่อนสิ
ฉัน นี่ไง เออเดี๋ยว ฉันมีอันนี้ อุ้ย ผิดอัน อันนี้ช่วงของพี่เธอ ดำน้ำกัน ดำน้ำยังไงนี่ เฮ้ย ฉันเห็นแหวนด้วย
เฮ้ยแหวนใครอะแหวนนายเหรอ
ไม่ใช่แหวนฉัน
หรือว่านายมีแฟนแล้ว
เอาแหวนไป
ลองใส่แหวนหน่อยดิ
<laughs> ฉันใส่
ถ้าใส่แหวนไม่เข้า
ใส่ได้แล้ว
เฮ้ยแสดงว่าน่ะแหวนนายนายมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ใช่แหวนฉันโยนทิ้ง
เฮ้ยฉันเห็นแล้ว
เอ็ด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 ดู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 เอ็ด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 
เฮ้ย เดี๋ยว ฝากถือนะ เออ
โอ้หุ่นยนต์ทำความสะอาดนี่
อ๋อ นึกว่าผีหลอก นึกว่าเก้าอี้ใต้น้ำ
นี่ก็จ้างพี่ลงเล่นน้ำบ้างสิ
อืม
แป๊บนะ จุ๋ม นี่ใครเหรอกระจัง
อ๋อเพื่อนที่โรงเรียน
อลิสค่ะ อ๋อ เป็นเพื่อนกันสินะ เดี๋ยวพี่ไปก่อนล่ะ พี่ขอไปนั่งบนนี้ก่อน
เดี๋ยวฉันไปหยิบของมาก่อนนะ
เออสวัสดี สวัสดีค่ะ
นี่ไง
พี่ไปเล่นอันนู้นดีกว่า เอาไปเลยอลิส เอ๊ะสนุกมากเลยนะ
อาลีเดี๋ยวฉันไปหยิบหยิบบอลก่อนนะ ว้าวบอลนี้ลายสวยดี
เอ้ยอันนั้นของแมวนะเมียวเมียว
เอา
อันนั้นของฉันนะ ภาษาแมว
แมวอะไรพูดได้เนี่ย มาแล้ว
โอ้ฉันขอนะ ฉันจะลงมาจากบนนั้น ปิ้ว โยน รับให้ได้นะเธอ
โอเค
ปิ้ว
เอ้ยทำให้ได้นะ ปิ้
อิวปะ
ว
อ้าไม่นะ โอ้ เอ๊ะ ว้าว ฉันเจออันนี้ด้วยโคโคนัท
ไหน เฮ้ยโคโคนัท
เอามา มาวางไว้บนเธอเคยเห็นเออไอ้นี่ปะ
เดี๋ยวฉันปอก
นี่กระจังเธอเคยเห็นอันนี้ไหม
อะไรอะ
ไอ้นี่ไงอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะบินได้อะ
ไหนอะทำยังไง
แป๊บนะฉันขอนั่งให้ได้ก่อนทำไมมันนั่งไม่ได้ ไม่นะฉันไปหยิบอันใหม่ก็ได้ ได้ละนี่ไงส้ม
เดี๋ยวนะนั่นมันใช่ส้มเหรอ
ใช่มันคือส้ม นี่เธอเคยเห็นคนลอยได้ไหม
นั่นมันแตงโม
เธอเคยเห็นคนลอยได้ไหมหันซ้ายหันขวาไม่มีใครมองกันเลยใช่ไหม
ชัดๆไม่เคย
โดอีมี อาเจนีโมซาปาเลโดอีมี
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
ฉันลองดิ เฮ้ย ไม่มีใครมอง
เป็นไงเราบินได้แล้ว เฮ้ยใครบ้าง
<laughs> หายไปแล้ว
เอ้ยตกตก เฮ้ยนี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อเล่นน้ำน้ำไง
ปีด
ไม่รู้จักคำว่าเล่นน้ำเหรอ
มันไม่ใช่เล่นน้ำแล้วนะนั่น มันคือโดอีมี เอเจดีมัวซาปาเลโดอีมี
อืม
นี่
ดูนะ
นี่อลิสกลับบ้านได้แล้วแม่โทรเรียกแม่โทรเรียกกลับบ้านแล้วอลิสกลับได้แล้ว เยี่ยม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 
งั้น bye bye นะลิศ
บ๊ายบาย
bye bye เจอกันปีหน้า
เฮ้ยเดี๋ยว ไปกลับบ้าน
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นจะตลกบริโภคไปไหน bye bye อลิส bye bye อลิส in Wonderman
พี่ไม่ต้องเอารถเข็นมาให้หนูก็ได้มั้งเดี๋ยวนะ
bye bye นะอลิส in Wonderman
กลับแล้วนะคะ กลับไปแล้วนี่กระจ้างเรากลับกันได้แล้วมั้งตัวตัวตัวเธอเปียก
ดูดิ นิ้วฉัน
พี่ก็เริ่มหนาวแล้วด้วยเนี่ย
นิ้วฉันเหี่ยวหมดแล้ว
อีกในหนึ่งนาที จะปิดแล้วนะครับรีบกลับบ้านได้แล้วนะครับ
เฮ้ยฉันว่า ออกก่อนดีกว่า
ไปเรากลับบ้านกัน นี่ต้องเปลี่ยนชุดด้วย เดี๋ยวพี่ไปหยิบชุดให้
อืม ใช่
เข้าไปก่อนเลย
ดูดิ
ปิดประตูด้วย
น้องของอลิสยังไม่กลับเลย
สงสัยอยู่กับแม่ที่นี่มั้งได้ยินว่าแม่เขาเป็นไอ้นี่ด้วยนะ พี่ได้ยินว่าแม่เขาเป็นไอ้เนี่ยอะไรนะ คนดูแลที่เนี่ย
หรอ
ใช่
เขาเป็น
อ่ะ
เขาเป็นเจ้าเป็นเจ้าหน้าที่ร้านเหรอ
ใช่น่าจะใช่ พี่ไปหยิบชุดตัวเองก่อน รีบกลับด้วยนะครับคุณ ผมจะกลับไปหาเมียแล้ว เห็นแล้วเนาะ เอาชุดไว้ที่นี่ด้วยเราเช่าเขาไว้
ก็จิแล้วหมวกอะ
นี่ไง มาพี่ขอเข้าละ เสร็จแล้ว โอเคไปเรากลับบ้านกัน ขอบคุณนะคะ ไปกลับกัน
ขอบคุณนะคะที่ดูแลมาปีหนึ่ง